มึงอยากได้แฟนกูมากใช่ไหม เอาไป
พี่ผมไม่เอาแล้วพี่ผมขอโทษพี่ผมไม่เอาแล้วผมขอโทษพี่ผมขอโทษโอ๊ยพี่ผมขอโทษครับพี่
ตั้งใจทำงานนะคะแล้วรีบกลับมาล่ะ
จ้า พี่จะตั้งใจทำงานหาเงินให้นิ่มนะ
หืมน่ารักที่สุดเลยอ่ะกัดหน่อย เออ พี่ตุ่นจ๊ะ ฉันขอสัก 3,000ได้ไหมอ่ะคือว่าฉันอยากกินของอร่อยอร่อยอ่ะ
ได้สิ ไว้เดี๋ยวพี่โอนให้นะพี่รีบไปทำงานก่อน
โอเคค่ะบ๊ายบาย เพิ่งย้ายมาใหม่เหรอคะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออ ใช่ครับ
แล้ว ชื่ออะไรล่ะคะแล้วนี่จะไปไหนหรอ
ชื่อภพครับ ไม่ได้จะไปไหนหรอกครับ ผมแค่ไม่รู้วิธีล็อกประตูบานเนี้ย ว่าแต่ คุณคนสวยพอจะสอนผมล็อกประตูบานนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ งั้นเดี๋ยวเข้าไปสอนข้างในนะ
กลับมาแล้วจ้า นิ่ม นี่ คอไปโดนอะไรมาแดงเชียว
เออ อ๋อ ก็แค่ผื่นนะคะพี่ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อยาให้นะ ถ้าปล่อยไว้มันจะลาม
ขอบคุณนะคะเออนี่พี่ไหนๆพี่ก็ลงไปแล้วอะเอาขยะลงไปด้วยสิ
จ้ะ เฮ้ยคุณครับ คุณอยู่ห้องนี้เหรอครับ
อ๋อ ใช่ครับผมเพิ่งย้ายมา
โห นี่คอคุณเป็นผื่นแดงเหมือนแฟนของผมเลยนะครับ
อ๋อ เปล่าหรอกครับ ผมเพิ่งจัดหนักจัดเต็มมา คนนี้ไม่เบาเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับนายเช้าอ่ะ เมื่อก่อนผมก็แบดบอยเหมือนกันแต่เสียดายตอนนี้ผมมีแฟนแล้วนะครับ แล้วสาวที่คุณพูดถึงอ่ะ แจ่มไหมครับ
<laughs> ตัวเล็กน่ารัก หลังนี่มีรอยสักด้วยนะครับผมนี่ยังชอบเลย ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
ร้ายเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ ทำไมลักษณะที่เขาพูด เหมือนแฟนของเราเลยวะ นิ่มต้องชอบแน่เลย นิ่ม ไปไหนมา
อ๋อเปล่าหรอกพี่ตุลฉันแค่ออกมาเดินเล่นข้างนอกเฉยในห้องมันน่าเบื่อยังไงพี่ก็มาละ เข้าไปในห้องกันเถอะ
นิ่ม ช่วงนี้นิ่มแปลกๆนะ มีอะไรหรือเปล่า พูดกับพี่ตรงๆ
เปล่านี่คะ พี่อะคิดมากไปเองหรือเปล่า อุ๊ยอันนี้ ซื้อมาให้หนูใช่ไหมอ่ะอุ๊ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ว้าว
คุณครับ เลิกยุ่งกับแฟนผมได้ไหม คนนี้ผมจริงจัง ถือว่าผมขอ
เฮ้ย คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย เมียมึงโดนกูเซ็ตหยอก มึงไม่รู้ตัวอีกเหรอวะ โคตรโง่เลย สมแล้วที่ยายนั่น มันคบเพื่อล่อเงิน เออดิ สาวข้างห้องกูนี่นะ แอบผัวมาหากูทุกวันเลย กูนี่โคตรคิดถูกเลยนะเว้ยที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ เอ้า ของหวานมาวางตรงหน้ากูแล้วกูก็ต้องกินสิวะ เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะเว้ย สงสัยมันจะแอบผัวมาหากูอีกแล้วอะ แต่เดี๋ยวรอบเนี้ยกูจะตั้งกล้องถ่ายแม่งเลย โอเคนะเว้ย อะไรของพี่อีกเนี่ย ผมบอกว่าไม่รู้เรื่องไง
มึงอยากได้แฟนกูมากใช่ไหม กูให้
อะไรวะ เชี่ย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าคนที่กูขอ
พี่ครับผมขอโทษครับพี่ พี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ